ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ธิติก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สมาชิกหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะไอการที่เรา ซื้อกล้องมาสักหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องมีอุปกรณ์นะครับที่ใช้ ในการดูแลกล้องหรือไม่เพราะว่าผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงที่จะ เขาเรียกว่า อยากจะดูแลแหละนะครับกล้องที่เรารักคราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้อุปกรณ์ที่เราอยากจะซื้อมาดูแลเนี่ย มันก็มีทางเลือกมากมายแล้วก็หลากหลายราคา และอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ มันดีจริงหรือไม่นะครับแล้วควรจะซื้อ แบบราคา100บาทนะครับเป็นแพ็ค100บาท หรือจะซื้อเป็นแพ็คราคาสัก400-500นะครับหรือบางทีก็ รวมๆก็เป็นพันเลยแบบไหนมันดีกว่ากัน วันนี้ผมก็เอาตัวอย่างนะครับของผลิตภัณฑ์2อันที่ผมซื้อมาจาก ระบบออนไลน์นะครับอันซ้ายมือเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นของราคาประหยัดนะครับซึ่งหลายคนก็นิยมซื้อกันซึ่งสมัยก่อนผมก็ใช้แบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นขวามือเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงขึ้นมานิดนึงราคาก็เกือบจะ400บาทนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าที่เขาเคลมว่าเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับมาให้ แต่ถ้าเกิดดูซิปจริงๆแล้วซิปตัวนี้ไม่ใช่ซิปกันน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุปกรณ์เนี่ยนะครับมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างเราเริ่มเปิดกันดูนะครับเอาตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยเราก็ แกะนะครับแกะเอาง่ายๆเลยนะครับเอาตัวนี้เอาไว้ก่อนแกะเลย แกะอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์หลักๆนะครับในการใช้ดูแลกล้องแน่นอนก็ต้องมีตัวบีบ นะครับบีบเพื่อที่จะไล่ลมตัวนี้จำเป็นนะครับบางทีที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่ามีฝุ่นเยอะการที่เราจะเปลี่ยนเลนส์นะครับหรือว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเลนส์เราก็ควรจะต้องบีบอุปกรณ์นะครับเอาลมเพราะเราเชื่อว่าลมเนี่ยมัน จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการไล่นะครับพวกฝุ่นต่างๆซึ่งก็ จะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ที่เรารักนะครับนี่ที่เป่าลมอันที่2คือน้ำยาคลีนนะครับน้ำยาคลีนซึ่งมันก็ เขาเรียกว่ามันเป็นน้ำยาที่รีมูฟพวกรอยต่างๆซึ่งผมแนะนำนะครับว่าเราจะใช้น้ำยาเนี้ย ก็ต่อเมื่อ เรา เจอคราบหรือรอยที่เราไม่สามารถที่จะ เอามันออกได้ง่ายๆอย่างเช่นคราบนิ้วนะครับคราบน้ำมันต่างๆจากนิ้วเนี่ยนะครับอันที่3ก็คือแปรงปัดนะครับแปรงปัดก็ อันนี้แบบราคาประหยัดนะครับเป็นแปรงปัดที่ก็มีความนุ่มนะครับมีความนุ่มก็ใช้ปัด ตัวกล้องปัดฝุ่นปัดอะไรต่างๆตามซอกตามหลืบก็จะเห็น ว่าตัวกล้องที่ผมถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราซูมไปใกล้ๆมันก็จะมีฝุ่น ติดอยู่เล็กน้อยซึ่งฝุ่นต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็ จริงๆสายตาเรามองไม่เห็นหรอกนะครับแต่เอาถ้าเราทำสะอาดหรือว่าเราอยากจะเอากล้องไปถ่ายรูปหรืออยากจะดูรายละเอียดเราก็ใช้แปรงพวกนี้ปัด จากนั้นก็จะมีตัว สำลีนะครับซึ่งเราจะชุบน้ำยา แล้วก็แผ่นผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้เป็นชุดปกตินะครับซึ่งราคา100บาทดังนั้นจากราคาเนี้ยในแง่ของความสามารถในการดูแลของเขาเนี่ยก็จะดูแลภายนอก ภายนอกหมายความว่าอะไรครับภายนอกก็หมายความว่า กล้องเนี่ยระบบกล้องจะต้องปิดสนิทก็คือดูแลรอบนอกนะครับเราไม่เปิดเลนส์คือเราจะไม่ใช้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เข้าไปทำอะไรนะครับ ในช่องว่างระหว่างตัวเลนส์กับกล้องก็คือไม่ใช้ไปปัดในตัวกล้องวางกันเถอะนะครับก็คือใช้ภายนอก ดูแลหรืออย่างมากก็เช็ดตัวเลนส์นะครับตัวที่อยู่ข้างนอกถอดฟิลเตอร์มาถ้าเกิดฝุ่นมันแทรกเข้าไประหว่างตัวเนื้อเลนส์กับฟิลเตอร์เราก็ถอดออกมาแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยปัดนะครับถามว่าหลายคนก็ต้องถามว่าเอ๊ะไอราคาถูกกับราคาแพงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรอ่ะผมจะยกตัวอย่างนะครับเอาอุปกรณ์ตัวนี้มานะครับตัวนี้ จริงๆมันก็มีแพงกว่านี้เยอะนะครับมันคุณจะเอาราคาเท่าไหร่ก็ได้ชุดหนึ่งเฉพาะตัวเป่าตัวหนึ่งจะ500 1,000ก็ได้หมดนะครับแต่ดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหน อันดับแรกเลยเนี่ยเวลาเราเป่าเห็นไหมครับ ตัวราคาแพงเนี่ย การออกแรงจะน้อยกว่าผมเนี่ยดูนะมันออก คือเนื้อยางมันจะนุ่มกว่า นะครับอันดับแรกเลย แต่ลมที่ออกเนี่ยผมว่าก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่จุดหนึ่งที่มันสำคัญมากเพราะบางทีเราเป่าเนี่ยนะครับคนหลายคนก็จะเป่าโดยการที่ เอาตัวเนี้ยไปเป่าบริเวณที่เป็นเลนส์นะครับหรือบริเวณ ที่เป็นกระจกหรือบริเวณที่เป็นเซ็นเซอร์ปัญหาคือว่าบางทีเรากะระยะไม่ถูกเราเกิด ยื่นเข้าไปเราเป่าปุ๊บแล้วตรงเนี้ยไปกระแทกถ้าเป็นราคาแพงเนี่ยมันก็จะทำจากยางเห็นไหมครับ มันก็มีความนุ่มเวลาไปกระแทกปุ๊บมันก็ไม่ก่อให้เกิดอะไรครับการ scratch แต่ถ้าเป็นของราคาประหยัดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นพลาสติก นะครับพลาสติกเนี่ยนะครับเวลาเราบีบแน่นอนครับมันบีบลมได้เหมือนกันแหละ เพียงแต่เวลาที่มันไปโดนหรือไป scratch เนี่ยมันก็จะเป็นรอยได้นะครับนั่นก็คือ เป็นปัญหาอันแรกเลยที่เรามักจะเจอ นะครับ ส่วน ตัวที่มีราคาแพงหน่อยเขาก็จะมีตัวเขาเรียกว่า ตัวทำความสะอาดเซ็นเซอร์มาให้ก็จะเป็นเหมือนไม้ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกด้ามนะครับที่ทำจากวัสดุสังเคราะห์ ซึ่งเราก็ฉีดน้ำยาแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ให้มันใสได้กรณีที่เราเกิดเอามือนะครับไปแปะซึ่งตัวนี้มันจะต้องฆ่าเชื้อมาเห็นไหมครับเขา wrap มาอย่างดีเลยนะซึ่งอุปกรณ์ราคาประหยัดเนี่ยจะไม่มี นะครับแล้วก็จะมี อย่างอุปกรณ์ราคาประหยัดก็จะมีไม้แปรงแบบนี้แต่ถ้าอุปกรณ์ที่มีราคาหน่อยเขาก็จะให้เป็นคล้ายๆ นะครับเดี๋ยว นี่เป็นตัว นะครับเป็นตัวทำสะอาด เป็นคล้ายๆปากกา นะครับ หรือไม่ก็ อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นไม้ปัดซึ่งถ้าเรามาจับเนี่ยนะครับสองอันเนี่ยตัวเนี้ยจะมีความนุ่มกว่าคล้ายๆกับที่ปัดหน้าผู้หญิงนะครับ ความนุ่มจะแตกต่างกันซึ่งแน่นอนความนุ่มแตกต่างกันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าความน่าจะเป็นที่เขาจะทำให้กล้องที่เรารักเป็นรอยเนี่ยก็มีโอกาส น้อยกว่านะครับตัวนี้ อุปกรณ์พวกนี้อย่าให้เปื้อนนะครับก็อย่าให้เปื้อนอย่าให้โดนมืออย่าให้โดนน้ำมันนะครับเพราะน้ำมันหรือมือคราบก็จะเป็นทำให้บางทีอุปกรณ์เราไม่สะอาดแล้วเราไปสแครชกล้องอีกก็จะมีปัญหา แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ลองดูนะครับตัวนี้ ถ้าทางจะแกะยาก ขออนุญาตใช้กรรไกรตัดแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตตัดเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการปัดทำความสะอาด นี่นะครับ เนี่ยเบานุ่มเลยนะครับเป็นแบบลิปสติกนะครับ ก็ช่วยทำให้ทำความสะอาดแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้มัน สะอาดเพราะมันจะมีฝุ่นแล้วโดนคราบมันไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นการตอบคำถามสั้นๆแล้วกัน สำหรับสมาชิกที่สอบถามเข้ามาว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดนะครับราคาถูกกับราคาแพงมันแตกต่างกันอย่างไรอันดับแรกก็คือการใช้งานเนี่ยอุปกรณ์ราคาถูกมักจะใช้งานภายนอกแต่อุปกรณ์ราคาแพงก็มักจะมีอุปกรณ์ที่ทำให้ทำความสะอาดพวกเซ็นเซอร์ภายในได้แล้วก็ความปลอดภัยหรือความ safety เนี่ยนะหัวมันจะนุ่มกว่านะครับแล้วก็จะมีหัวแปรงปัดซึ่งมีที่เก็บไว้นะครับทำให้การทำความสะอาดกล้องเนี่ย มันทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ทำร้ายอุปกรณ์ในการรับภาพของเราเพราะเรารู้ว่าเซ็นเซอร์ก็ถือเป็นหัวใจหลักของการทำงานของกล้อง ก็โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของสมาชิกว่าอุปกรณ์ดูแลกล้องถูกหรือแพงต่างกันอย่างไร ก็โอเคนะครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีครับ
Let's go.